เป็นสถานการณ์วิกฤต ใหญ่กว่าในประวัติศาสตร์ของหาดใหญ่เมื่อปี ห้าสาม นี่ก็ว่าหนักแล้วนะครับ ปีนี้ หกแปด หนักยิ่งกว่า
วันนี้เราก็มาบริจาคของแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็รวมถึงเงินด้วยนะครับกับมูลนิธิจุฬาเพื่อนพึ่งพาช่องเจ็ดนะครับร่วมใจฝ่าภัยน้ำท่วมที่จังหวัดสงขลานะครับส่วนดอกบัวคู่ก็ได้มอบถุงยังชีพอย่างนี้นะครับก็คือมีสบู่ ยาสีฟันเกลือสมุนไพรนะครับได้รับรางวัลเหรียญทองจากประเทศโปแลนด์แล้วก็ของใช้ของกินที่สำคัญสำหรับผู้ประสบอุทกภัยพร้อมทั้งเราก็มีเงินสด หนึ่งแสน บาทบริจาคให้กับทางมูลนิธิด้วยนะครับเงินสดก็เป็นสิ่งสำคัญที่เขาจะใช้จับจ่ายในการช่วยเหลืออุทกภัยบางทีมีของส่งไปมากมายแต่ไม่มีคนเอาไปกระจายนะครับเงินตัวนี้แหละซื้อของหรือน้ำมันที่จำเป็นที่จะต้องให้มันไปถึงผู้ประสบอุทกภัยจริงๆนะครับไม่งั้นก็ถ้าประกองรวมกันไม่มีใครจัดการก็จะเป็นเรื่องดราม่ากันอีกนะครับภาคใต้ในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมักจะประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงมากก็คือฝนตกนะครับตลอด เจ็ดแปด วันเลยทีเดียวเพื่อนผมก็เป็นคนสะเดาจังหวัดสงขลาแล้วก็ได้ประสบอุทกภัยอยู่นะที่นั้นคือพื้นที่ของสงขลาเนี่ยมันก็จะเป็นแอ่งกระทะน้ำแต่ละสารทิศก็จะมารวมกันที่นี่ปัญหาคือมันระบายออกช้าแล้วก็ฝนตกตลอด เจ็ดแปด วันทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนกรุงเทพด้วยเหมือนกันเพราะถ้ามวลน้ำต่างๆเนี่ยถ้ามันมาตกที่กรุงเทพเนี่ย เจ็ดแปด วันเนี่ยก็มันก็น่าคิดเหมือนกันว่ากรุงเทพจะน้ำท่วมมากเข้าไปนะครับเหมือนอย่างที่คำทำนายจากพระหรือหมอดูต่างๆเนี่ยได้ทำนายเอาไว้ว่ากรุงเทพเนี่ยมีสิทธิ์น้ำท่วมภายใน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยจะมีน้ำท่วมใหญ่นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักไว้แล้วก็เตรียมการไว้ส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าถ้ามวลน้ำเนี่ยมันมาตกที่กรุงเทพเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนอย่างสงขลาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวไว้ก็ไม่แปลกนะครับน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นปรากฏการณ์ผมคิดว่าสถาบันต่างๆก็วิเคราะห์กันว่าเป็นปรากฏการณ์เอลนิโยหรือลานิญานะครับทั้งสองปรากฏการณ์เนี่ยทำให้มีน้ำมากเวลาฝนตกเนี่ยก็จะมีน้ำเยอะผิดแปลกจากสถานการณ์ปกตินะครับก็จะฝากถึงผู้ประสบอุทกภัยทางดอกบัวคู่เป็นกำลังใจให้นะครับเนี่ยก็เราก็อยากจะช่วยเหลือขอขอบคุณทุกท่าน นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ ประสบอุทกภัยในงานนี้ด้วยครับ